ครม.มีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงเกษตร และสหกรณ์เสนอมานะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวนาที่ปลูกข้าวนาปีก็อุ่นใจได้นะครับโดยเฉพาะพื้นที่เป้าหมาย 21 ล้านไร่เนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว รัฐบาลและธกส.ยังช่วยท่าน สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชน และท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับ บ่ายวันนี้ก็จะเป็นการแถลงผลการประชุมครม.ครั้งที่ 28/2567 ซึ่งวันนี้ มีวาระเข้มข้นที่เข้าสู่ที่ประชุมครม.หลายวาระด้วยกันนะครับผมขอข้อสั่งการท่านนายกวันนี้ไม่มีอะไรนะครับก็ขอเริ่มที่เรื่องแรกเลย เรื่องเกี่ยวกับหวยเกษียณ ซึ่งเสนอโดยกระทรวงการคลังในวันนี้เนี่ยนะครับ เรื่องแนวทางในการส่งเสริม การออมทรัพย์ของสมาชิกกองทุนการออมแห่งชาติเพื่อรองรับการเกษียณผ่านโครงการสลากสะสมทรัพย์เพื่อเงินออมยามเกษียณ ต่อไปนี้โครงการสลากสะสมทรัพย์กับหวยเกษียณคืออันเดียวกันนะครับกระทรวงการคลังได้เสนอครม.เพื่อให้ความเห็นชอบนะครับหลักการตามแนวทางในการส่งเสริมการออมของสมาชิกกองทุนการออมแห่งชาติหรือกอช.เพื่อรองรับการเกษียณผ่านโครงการสลากสะสมทรัพย์เพื่อเงินออมยามเกษียณหรือที่เรียกว่าโครงการสะสมทรัพย์นะครับ ซึ่งโครงการดังกล่าวนี้ จะดำเนินการได้ก็ต่อเมื่อ ต้องมีการแก้ไขพระราชบัญญัติ กองทุนการออมแห่งชาติพ.ศ. 2554 แล้วกอช.จึงจะมีอำนาจไปดำเนินโครงการได้ สาระสำคัญของโครงการนี้นะครับ เป็นสาระที่เรียกว่า จะออกสลากเนี่ยเริ่มต้นที่5ล้านฉบับ ต่อสัปดาห์นะครับ ฉบับหนึ่งก็จำหน่ายที่50 บาท 50 บาทแล้วก็ ออกทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละ5ล้านฉบับเพราะฉะนั้น ยอดจำหน่าย5ล้านคูณ50ก็250ล้าน ต่องวดต่อสัปดาห์แล้วกัน คูณปีหนึ่งก็คูณด้วย52ก็เป็นยอดสะสมทรัพย์ 13,000 ล้าน คนที่จะซื้อได้สลากนี้ได้ที่จะมีสิทธิ์ซื้อได้นะครับก็เป็นสมาชิกกอช.ในปัจจุบัน แล้วก็ผู้ประกันตนตามมาตรา 40 แห่งพระราชบัญญัติประกันสังคม 2533 ซึ่งมีอยู่ประมาณสัก10 ล้าน8แสนคน สมาชิกกอช.ปัจจุบันก็มี2ล้านกว่า แล้วก็ยังผู้ประกอบอาชีพอิสระและแรงงานนอกระบบที่มีอายุไม่เกิน60 ปี อันนี้ก็คือพูดง่ายๆก็คือซื้อได้ตั้งแต่อายุ15 ปีขึ้นไป ซื้อได้จนถึงอายุ60ซื้อไปเท่าไหร่ ก็เมื่ออายุ 60 ได้คืนยอดสะสมเท่าที่ตัวเองซื้อไป ซื้อได้ไม่เกินสูงสุดนะครับต่อเดือน 3,000 บาท สูงสุดไม่เกิน 3,000 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่า หวยเกษียณนี่ปีหน้าออกสมมตินะครับ ถ้าพี่น้องสื่อมวลชนตอนนี้อายุสัก50บางท่านนะครับน้อยคนในห้องนี้ สมมติเริ่มซื้อเลยซื้อไปจนถึงอายุ60 10 ปีซื้อเต็ม steam เต็มสเกล 3,000 บาทต่อเดือนเนี่ย ครบอายุ60ท่านจะมีเหลือเงิน เป็นบำเหน็จ ที่เกิดจากการสะสมเนี่ยนะครับ ก็ 360,000 บาท ถ้าเริ่มซื้อที่อายุ30จนถึงอายุ60เป็นระยะเวลา30 ปี เงินสะสมที่จะเป็นบำเหน็จเมื่อเกษียณนะครับ 1,080,000 บาท ถ้าซื้อตั้งแต่อายุ15เลยอย่างเงี้ยนะครับ ซื้อจนถึงอายุ60เงินสะสม 1,620,000 บาท แต่คราวนี้นี่คือเงินที่เราซื้อไปนะครับ แต่ว่ารางวัลเนี่ย รางวัลก็จะมีว่า รางวัลที่1มี5รางวัล รางวัลละ1 ล้านบาท รางวัลที่2จะมี 10,000 รางวัล รางวัลละ 1,000 บาท เพราะฉะนั้นเงินรางวัลเนี่ย ก็5 ล้านบวกกับ10 ล้านงวดละ15 ล้าน15 ล้านคูณด้วย52 สัปดาห์ ก็จะเป็นรางวัล780 ล้านบาท เงินรางวัลนี้ โครงการนี้จะขอรับ งบสนับสนุนจากรัฐบาล780 ล้าน ส่วนงบในการพัฒนาเทคโนโลยีแอปพลิเคชัน20 ล้าน งบในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเพื่อระบบการลงทะเบียนอะไรต่างๆเนี่ย30 ล้านอันนี้กอช.จะดูแลเอง เพราะฉะนั้นโดยหลักการอันนี้เนี่ยครม.เห็นชอบในหลักการที่กระทรวงการคลังเสนอ โครงการ หวยเกษียณหรือสลาก สะสมทรัพย์เนี่ยเพื่อการเกษียณเนี่ยก็ได้รับความเห็นชอบในหลักการ และครม.ก็เห็นชอบให้กอช.ไปดำเนินการแก้ไข กฎหมายที่เกี่ยวข้องเพื่อเปิดช่อง ให้กอช.สามารถดำเนินโครงการนี้ นะครับได้โดยเร็วที่สุดเพราะฉะนั้น ได้ พี่น้องประชาชน ที่ถามกันมาเยอะว่าหวยเกษียณจะ มีแน่ไหม มติครม.วันนี้ก็เป็นคำตอบนะครับว่ามีแน่นอน แล้วก็คาดว่า น่าจะไม่เกินภายในปีหน้าก็จะได้เริ่มโครงการนี้กันครับ เรื่องที่สอง เป็นเรื่องของการขอขยายระยะเวลาการดำเนินงานกองทุนปรับโครงสร้าง การผลิตภาคการเกษตรเพื่อเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันของประเทศ พี่น้องสื่อมวลชนครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลไทยมีการเซ็นสัญญาการค้าเสรีทวิภาคีหรือพหุภาคี หลายฉบับด้วยกัน แล้วก็การเซ็นสัญญาการค้าเสรีก็ บางครั้งก็นำมาซึ่งผลกระทบกับพี่น้องเกษตรกร ที่ทำการผลิตแล้วเกิดการแข่งขันไม่ได้จำเป็นต้องมีการปรับโครงสร้างในการผลิต ที่ผ่านมาก็มีการ อนุมัติกองทุนปรับโครงสร้างไปแล้วรอบที่1ตั้งแต่ปี448จนถึงปี67ปี67เนี่ย กองทุนที่ว่านี้ก็จะหมดระยะลงนะครับ ดังนั้นกระทรวงเกษตรจึงได้เสนอครม.พิจารณาให้ ความเห็นชอบขยายระยะเวลาการดำเนินโครงการของกองทุนปรับโครงสร้างการผลิตภาคการเกษตรเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศออกไปอีก20 ปี โดยนับตั้งแต่เริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ 20 กรกฎาคม 2567 ถึง 19 กรกฎาคม 2587 ในช่วง 20 ปีก่อนหน้านี้ในห่วงแรกของกองทุนปรับโครงสร้างเนี่ย ได้ รัฐบาลได้อุดหนุนเงินไปนะครับ998 ล้าน 20 ปี โดยนำไปใช้กับโครงการต่างๆ 34 โครงการ 11 ชนิดสินค้า เช่นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ข้าว ชา กาแฟ ปาล์มน้ำมัน พริกไทย มะพร้าว ผักเมืองหนาว โคเนื้อ สุกรนะครับ ทั้งหมดเนี่ยกองทุนนี้สามารถที่จะ ให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำอุดหนุนให้ไปเริ่มปรับโครงสร้างการผลิตแก่พี่น้องเกษตรกรรวมทั้งสิ้น 1,183.25 ล้านบาท อันนี้ก็เป็นผลงานในช่วงที่ผ่านมา ดังนั้นรอบนี้ขอขยายอีก 20 ปี โดยกองทุนสถานภาพเงินสะสมของกองทุนนับจนถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ปีนี้เนี่ยกองทุนยังมีเงินเหลืออยู่ 541 ล้าน ประกอบด้วยเงินสดในมือเนี่ย200ประมาณ210 ล้านโดยประมาณ แล้วก็เป็นสินทรัพย์อื่นๆอีก3 ล้านมีลูกหนี้อีก328 ล้าน ดังนั้น เงินทุนสะสมของกองทุนเพื่อปรับโครงสร้างภาคการผลิตภาคการเกษตรเนี่ยยังเหลืออยู่ณปัจจุบันเนี่ยนะครับ มากพอที่จะ หมุนเวียน สำหรับอนุมัติโครงการต่างๆได้เพิ่มในช่วงปี 67-68 เนี่ยได้อีกประมาณสัก200 ล้าน ทีนี้ แผนในการดำเนินการเงินทุนหมุนเวียนของกองทุนนี้เนี่ย กะว่าจะใช้เงินทุนของตัวเองหมุนเวียนไปต่อเมื่อเงินทุนในมือไม่พอ จึงจะขอรับการสนับสนุนจากภาครัฐ โดยคาดว่าในช่วง10 ปีแรกของการขยายระยะเวลา 20 ปีเนี่ย อาจจะจำเป็นต้องขอเงินสนับสนุนปีละประมาณ208 ล้าน อันนี้เนี่ย ที่ประชุมครม.ได้มีการอภิปรายแล้วก็บอกว่า กองทุนเพื่อปรับโครงสร้างการผลิตภาคการเกษตรเนี่ย ขออย่าให้ ผู้ง่ายให้กระทรวงเกษตรให้ไปดูแลบริหารอย่าให้เกิดความซ้ำซ้อน กับ กองทุนเพื่อปรับ โครงสร้างเพื่อการปรับตัวที่เป็นกระทรวงพาณิชย์ดูแลอยู่ นะครับอันนี้มัน มีหลายกองทุนนะครับถ้าหากว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องผลกระทบจากการค้าเสรีเนี่ย มันมีกองทุนที่ กระทรวงพาณิชย์เขาดูแลอยู่ เรียกว่า กองทุนช่วยเหลือเพื่อการปรับตัวของกระทรวงพาณิชย์ อันนี้ มติครม.อนุมัติเห็นชอบตามที่เสนอแต่ขอให้นำความเห็นของที่ประชุมว่า อย่าปามให้การดำเนินโครงการนี้ไปซ้ำซ้อนกับกองทุน ปรับตัว ของภาค กระทรวงพาณิชย์นะครับ ที่ประชุมมีมติเห็นชอบขยาย 20 ปีแล้วก็ตามกรอบที่กระทรวงเกษตรเสนอมา เรื่องถัดมาก็เป็นเรื่องของการโครงการประกันภัย ข้าวนาปี ปีการผลิต 2567 นะครับ ที่ประชุมมีมติเห็นชอบ ตามที่กระทรวงเกษตรเสนอมาว่า ขอให้ครม.มีมติเห็นชอบการดำเนินโครงการประกันภัยข้าวนาปีปีการผลิต 2567 ตามมติของคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ นะครับโดย พื้นที่เป้าหมาย ที่จะให้มีการประกันภัยเนี่ย ทั้งหมด 21 ล้านไร่ วงเงิน งบประมาณที่จะสนับสนุนโครงการประกันภัยข้าวนาปีเนี่ย 2,302 ล้านบาท ทั้งนี้วงเงิน 2,302 ล้านบาทนี้จะเป็นวงเงินที่รัฐบาลอุดหนุน 1,612.16 ล้านบาท เป็นเงินที่ธกส.อุดหนุนเบี้ยประกันเนี่ยนะครับ ธกส.อุดหนุนให้แก่ลูกค้าสินเชื่อธกส. 690 ล้านสองส่วนนี้รวมกันแล้ว 2,302 ล้านบาทนะครับโดย รายละเอียด การอุดหนุนเบี้ยประกัน ได้แบ่งเป็น กลุ่มเกษตรกรใน 21 ล้านไร่เป้าหมายเนี่ยนะครับพื้นที่เป้าหมายแบ่งเป็นเกษตรกรกลุ่มแรกที่เป็นลูกหนี้ เป็นลูกค้าสินเชื่อธกส.อยู่ 15 ล้านไร่ ในกลุ่มนี้เนี่ย นะครับ เบี้ยประกัน 124.12 บาทต่อไร่ รัฐบาลอุดหนุน 78.12 บาทต่อไร่ธกส.อุดหนุน 46 บาท พูดง่ายๆ15 ล้านไร่นี้กลุ่มนี้เนี่ย ประกันภัยเบี้ยประกันนี่เกษตรกรไม่ต้องจ่าย รัฐบาลกับธกส.ช่วยกันจ่าย แล้วก็กลุ่มเกษตรกรทั่วไปที่ไม่ได้เป็นลูกค้าสินเชื่อของธกส.นะครับที่อยู่ในกลุ่ม Tier 1หมายถึงว่าเป็นการประกันภัยพื้นฐานเนี่ย ที่รัฐช่วยจ่าย ไม่นับลูกค้าธกส.เนี่ยนะครับถ้าในพื้นที่เสี่ยงต่ำ เบี้ยประกันต่อไร่ 75.47 บาท รัฐหนุน7จ่ายให้นะครับ 70.97 บาทเกษตรกรจ่ายเอง5บาทต่อไร่ ในกลุ่มนี้เสี่ยงต่ำมีอยู่5ล้านไร่ ในกลุ่มที่พื้นที่ความเสี่ยงปานกลางค่าเบี้ยประกันต่อไร่214ละ214บาท รัฐบาลอุดหนุนให้84เกษตรกรจ่ายเอง130บาท ส่วนพื้นที่มีความเสี่ยงสูงเบี้ยประกันสูงขึ้นมานะครับเป็น 234.33 บาท รัฐบาลจ่ายให้อุดหนุนให้ 85.33 บาทเกษตรกรจ่ายเอง149บาทต่อไร่ ตรงนี้เนี่ยนะครับ ระยะ ความคุ้มครองนะครับในกลุ่มที่1เนี่ย ในกลุ่มที่1ความคุ้มครองถ้าเป็นภัยธรรมชาติกลุ่ม Tier 1นะครับ เกิดสมมติผลน้ำท่วมภัยแล้ง ได้เบี้ยประกันคุ้มครองอยู่ 1,190 บาทต่อไร่ แต่ถ้าหากว่าไปเจอศัตรูพืช นะฮะหรือ แมลงระบาดเนี่ยนะครับ ความคุ้มครอง595บาทต่อไร่ นี่คือกลุ่ม Tier 1ส่วนในกลุ่ม Tier 2ซึ่งมีน้อยนะครับมีแค่500,000ไร่เนี่ยเกษตรกรจ่ายสมัครใจประกันเอง นะครับในพื้นที่ที่ พูดง่ายๆว่า มีความเสี่ยงภัยต่ำเกษตรกรจ่ายเอง27บาทอันนี้ในกลุ่ม Tier 2นะครับ พื้นที่เสี่ยงปานกลาง60บาท พื้นที่เสี่ยงมาก110บาท แต่เบี้ยประกันต่ำในกลุ่ม Tier 2แต่ว่า ความคุ้มครองก็ลดหลั่นลงมาถ้าเป็นภัยธรรมชาติก็จ่ายให้240บาทต่อไร่ ถ้าเป็นศัตรูพืชหรือแมลงเนี่ยนะครับจ่าย120บาทต่อไร่ เพราะฉะนั้น อันนี้ก็ กำหนดว่าระยะเวลาในการจำหน่าย นะครับในการจำหน่ายหรือขายกรมธรรม์เนี่ยแตกต่างกันไปตามภูมิภาค ในภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือและภาคตะวันตก จำนวน63จังหวัดเนี่ยให้สิ้นสุดการขายประกัน ไม่เกินวันที่7กรกฎาคม 2567และในส่วนภาคใต้14จังหวัดนั้นเนี่ย ให้ขยายไปจนถึงวันที่31ธันวาคม 2567ครม.มีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงเกษตร และสหกรณ์เสนอมานะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวนาที่ปลูกข้าวนาปีก็อุ่นใจได้นะครับโดยเฉพาะพื้นที่เป้าหมาย21ล้านไร่เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วรัฐบาลและธกส.ยังช่วยท่านในการอุดหนุนเรื่องของเบี้ยประกัน